สวัสดีครับทุกๆคน ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Family Free Style
ฟรีสไต ล์
ช่วงนี้เป็นช่วงของโควิดระบาดนะครับ เป็นโควิดระบาดรอบที่ 3 แล้ว ก็ขอให้ทุกคนการ์ดอย่าตกนะครับ วันนี้ผมและลูกสาว น้องแยมโลคนสวย
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับขั้นตอนเบื้องต้นนะครับ ในการป้องกันเชื้อโควิดนะครับ มีขั้นตอนยังไงบ้างครับ น้องแยมโล
ข้อที่1นะคะ คือเราต้องใส่แมสนะคะ เวลาเราออกไปทำธุระอะไรก็ตามนะคะ นั่นก็คือวิธีการใส่แมสคืออะไรคะ
ใส่ยังไงครับ เดี๋ยวดูใส่ให้ดูนะครับ ใส่แบบนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
หรืออย่างนี้
ไม่ใช่ค่ะ
หรือว่าอย่างนี้
ไม่ใช่ค่ะ
แล้วใส่ยังไงครับ ถึงจะถูกต้องตามวิธีการ
ใส่แบบนี้นะคะ
อ๋อง่ายๆเลย
ให้ปิดจมูกแล้วก็ปิดปากด้วยนะคะ
ครับ อันนี้คือขั้นตอนแรกนะครับ และขั้นตอนที่2นะครับ เป็นยังไงครับ
ขั้นตอนที่2นะคะ เราควรจะพกเจลหรือแอลกอฮอล์นะคะ ที่พกพาสะดวกนะคะ พกพาไปในกระเป๋าของเรานะคะ เพื่อที่จะฉีด เพื่ออะไรคะ
เวลาไปอยู่ข้างนอกครับ เช่น กินข้าวเสร็จแล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์นะครับ หรือว่าเราไปจับของที่มีฝุ่น เราสามารถฉีดแอลกอฮอล์เพื่อป้องกันในขั้นตอนแรกก่อนนะครับ เดี๋ยวลองฉีดให้ดูดิครับ ฉีดยังไง อ๋อ ฉีดใกล้ๆกล้องสิ อ๋อ แล้วทำไง เข้าตาแล้วครับ ต่อไปขั้นตอนที่3ทำไงครับ น้องยำโล
ขั้นตอนที่3นะคะ เวลาเราไปทำธุระนะคะ มาเสร็จแล้วกลับบ้านนะคะ เราต้องล้างมือและล้างเท้า เพราะอะไรคะ
ล้างมือล้างเท้าให้สะอาดนะครับ ก่อนจะเข้าบ้าน เพราะว่าก่อนจะเข้าบ้านเนี่ย เวลาไปข้างนอกเนี่ย เรารับเชื้อโรคมาเยอะแยะเลยนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้คนในบ้านติดเชื้อโรค เราต้องล้างมือล้างเท้าให้สะอาดใช่ไหมครับ น้องยำโล
ใช่ค่ะ
หวังว่าทุกคนคงจะทำได้นะครับ ยากไหมครับ 3 ขั้นตอนนี้
ไม่ยากเลยค่ะ ง่ายๆเท่านั้นเอง
ใช่ครับ ไม่ยากเลย แล้วก็ง่ายมากครับสำหรับทุกคน ยังไงก็ฝากทุกคนการ์ดอย่าตกนะครับ เพราะว่าเราต้องอยู่กับโควิดไปอีกนานนะครับผม ยังไงก็ขอฝากทุกคน
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Family Free Style ค่ะ
ฟรีสไตล์ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ทำ EP ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ